อืม เรามาดู ต้นที่ปลูกไว้กันนะคะ ต้นนี้จะเป็น ต้นแก้วสารพัดนึกพันหยัก ก็มีใบใหม่เพิ่งงอกเลย สีเขียวสดสวย แล้วก็มีใบที่ร่วงไปแล้วนะคะ อันนี้อาจจะต้องตัดทิ้ง ต้นนี้ก็เป็นแก้วสารพัดนึก แต่ว่าพันธุ์มันจะเป็นพันธุ์ที่เป็นพันธุ์กลมเนาะ ไม่ไม่หยัก ใบมีขอบขอบที่มันเสียไปเราก็ตัดทิ้ง แล้วก็เหลือใบเหลืองๆอยู่บ้าง แล้วมีใบใหม่ที่งอกออกมานะคะ ใบแบบเงามันสวยมากเลย ซึ่งใบใหม่ที่งอกเนี่ยก็คืองอกแทนใบที่เหลืองแล้วก็หลุดไปนะคะ ต้นนี้เป็นคล้าหางนกยูง คล้าหางนกยูง มีปัญหาเรื่องขอบใบ ขอบใบจะไหม้ค่ะ ขอบใบไหม้แล้วแบบ ประมาณสองสาม สองสามใบที่มีปัญหานี้ แต่ว่าตัวของหลอดอะปกติหลอดมันจะไม่ มันจะไม่เป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นหลอดแบบเขียวๆสวยๆ แต่อันเนี้ยมันเหมือนหลอดก็แห้งเหมือนกัน เราก็ไม่รู้ว่า ปัญหาหลอดแห้งเนี้ย เขาจะผลิใบออกมาอีกไหม หรือว่า หรือว่าจะตายไปเลย อันนี้เราไม่แน่ใจ อืม บีโกเนียที่ไม่รอดนะคะ นี่ค่ะ เราซื้อมาทางออนไลน์นะคะ แล้วก็มันอาจจะถูกขนส่งมาด้วยอากาศปิดนะคะ แล้วต้นมันเล็กอะ่ะ มันก็เลยไม่รอดทั้งสามต้นเลย เนี่ย อีก ต้นหนึ่งก็เหมือนกัน แต่ต้นนี้ยังพอมีลุ้นว่าอาจจะ อาจจะยังโตได้มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าใครรู้วิธีว่าจะปลูกมันยังไงให้มันขึ้นได้อีกก็แจ้งด้วยนะคะ เอ่อ ต้นนี้เป็นคล้า ต้นคล้ามายุแววมายุรา ต้นคล้าแววมายุรา ตัวใบ ตัวขอบใบมีปัญหาเหมือนกัน เพราะว่าขอบใบ จะ มีไม่ไหม้บ้าง แต่ว่าก็ไม่ทั้งหมด เมื่อวานใส่ปุ๋ยก็รู้สึกว่ามันจะเด้งดีขึ้น ต้นนี้เป็นคล้า หางนกยูง อืม ขอบใบมีปัญหานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าใบใหม่ขึ้นมาคือสวยมากเลย สีสันสวยงาม ต้นนี้เป็นคล้าหางนกยูงแดง อืม ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ ออกมาเป็นพุ่มจัดสวยเลย แล้วก็เด้งดีมากนะคะ แต่ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องใบข้างๆ ข้างล่างที่เริ่มจะเหี่ยว อาจจะเป็นตามกาลเวลาของมัน ต้นนี้เอามาจากพี่ใหม่นะคะ น่าจะเป็นเศรษฐีแดงเนาะ ชื่ออะไรนะ อัญมณีแดง ไม่ใช่เศรษฐีแดง เอ่ <coughs> ต้นนี้จะมีใบใหม่งอกออกมา แล้วก็เด้งฟูมากนะคะ ต้นนี้ ตอนแรกๆทำท่าเหมือนว่าจะเริ่มเหี่ยวแล้ว แต่ว่าแบบ พอเลี้ยงไว้ได้สักระยะหนึ่งอะค่ะ ก็ตั้งชั้นสวยมากเลย อืม ต้นนี้ เป็นบิโกเนียสีแดง ก็ เหมือนใบจะช้ำๆอยู่บ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมก็ยังสวยยังเด้งอยู่นะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากออนไลน์เหมือนกัน เอ่อ ต้นนี้บิโกเนีย อีกประเภทหนึ่งที่ใบเริ่มเหี่ยวแล้ว แล้วต้นมันเล็กอะค่ะ ใกล้ตายแล้ว แต่ว่าคาดว่ามันอาจจะยัง มันอาจจะยังพอมีชีวิตรอดอยู่ได้เนาะ ตรงนี้ตรงกลางเหมือนกับเป็นดาวเลย ต้นนี้เป็นคล้า Beauty Star นะคะ โอ้ยต้นนี้ภูมิใจนำเสนอมาก เพราะว่าสวยจริง แล้วก็ใบ อาจจะมีใบแบบทองทอง คือมันอาจจะเริ่มเหี่ยวแล้วหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า <laughs> ขนาดใบสีเหลืองก็ยังสวยเลยนะคะ อืม สวยจริงๆ ดูให้ดูใบสีเหลือง โดดเด่นมาก ต้นนี้คล้าใบตองนะคะ คล้าใบตอง ก็เริ่มที่จะตัวที่ห่อห่อไว้เริ่มที่จะงอกออกมาแล้ว แต่ว่าใบ ใบของเขาที่เป็นใบแก่ค่ะ เริ่มมีปัญหาในเรื่องของ ของ ใบ ไหม้ตรงบริเวณขอบทำให้ มันดูยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้นนี้นะคะ จะน่าจะเป็น ต้นเสริมทรัพย์หรือเปล่าไม่แน่ใจชื่อ แต่ว่าแบบ ใบเริ่มมีปัญหาแล้ว เริ่มดำ เริ่มด่างแล้ว นะคะ แล้วก็ ใบที่งอกมาเริ่มผลิออกมานิดนึง ต้นนี้คล้าเหมือนกันแต่เป็นคล้า คล้า ขุนแผนเรียกทรัพย์ จำชื่อต้นไม้ก็เริ่มยากเลย อันนี้ขอบขอบจะมีปัญหาตั้งแต่ตอนซื้อมาแล้วนะคะ แต่ว่าใบใหม่อ่อนๆนะของเขาจะสวยอยู่ ต้นนี้ ต้น บารมีเศรษฐี สับสนกันระหว่างสองต้นนี้ระหว่างบารมีเศรษฐีกับเสริมทรัพย์จำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนบารมีเศรษฐีตัวไหนเสริมทรัพย์ แต่ว่า ทรงยังสวยค่ะ ห่อดี แล้วก็ มี เอ่อ ตัวหลอดเล็กๆเริ่มงอกแล้ว ก็คิดว่าใบใหม่มันน่าจะมาเร็วๆนี้นะคะ ต้นนี้ โชคเก้าชั้น เริ่มมีใบใหม่งอกมาอีกแล้วนะคะ ใบนี้เนี่ยอาจจะเดือนอาจจะเดือนละหนึ่งใบใหญ่ๆหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่งอกมาได้ออกมาแล้วก็สวยค่ะ ต้นนี้ เอ่อ เนี่ยแหละค่ะ กำลังจำสับสนอยู่ระหว่างเสริมทรัพย์กับบารมีเศรษฐีนะ แต่ว่าเริ่มมี มีตัวห่อห่อ ตัวใบที่เป็นใบใบอ่อนนะคะ เริ่มออกมาแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของ ใบไหม้หรือใบเหลือง ต้นนี้ก็ไม่มีปัญหาใบไหม้ใบเหลืองนะคะ ยังจัดทรงสวยอยู่ ส่วนต้นนี้ เป็นของพี่เสงนะคะ อ่า เป็นต้น สับปะรดสีสวยมากเลย ยังเขียวชอุ่มอยู่ ต้นนี้เศรษฐีเรือนนอกนะคะ ก็ปลูกมาก็ยังสวยอยู่ ต้นนี้ลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกร ก็สวยทั้งสามต้น ทั้งสามกระถาง แล้วก็ต้น ต้นนี้เป็นต้น อืม จำชื่อไม่ได้แล้วอะ <laughs> แต่ว่ามันมีเริ่มมีใบงอกออกมา และเริ่มมี ใบเล็กๆงอกออกมา ใบนี้ก็ ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเหมือนกันนะคะ ตอนเอามามีแค่ประมาณสี่ใบ ตอนนี้เริ่มมีเพิ่มมาอีกสองใบนะ จบแล้ว ลืมรีวิวบีโกเนียอีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นต้นบีโกเนียที่สวยมากเลย ชอบแล้วก็ยังเด้งอยู่นะคะ ซื้อมาจากออนไลน์เหมือนกัน แล้วมันจะมีต้น เล็กๆ เอ่อ ใบเล็กๆ เริ่มผลิออกมาแล้ว นะคะ ชอบมากต้นนี้